ปลา
ไม่ใส่เสื้อสีพีชสวย
ต้องมีนะถอยมา ต้องนะพี่ตุ๊กถอยลงหน่อย ถอยได้ไหม ต้องมีนะคะจู หนึ่งสองสาม เปลี่ยนไปเลยต้องนี้ต้องนี้ โอเค น่ารักมากครับ
อ่ะพี่จูพี่เปิดไฟให้
โอ้โห
เชียร์ เชียร์ทำไม บอกว่าพูดอย่างสุด
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยแล้วเดี๋ยวมารวมกัน
ถอยเหรอ เปลี่ยนไปอีกแล้วเหรอเร็ว
เดี๋ยวเรารวมคนกันตรงนี้ได้เลยนะคะ
เป็นคนขา
ได้ ง่ายพอไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชก็น่าตัวเอง
อันนี้มันจะไม่ได้กว่า
ได้อยู่แปลว่า
ขอโทษนะคะช่วยขยับถอยหลังลงไปนิดนึงได้ไหมคะ
อยู่แปลว่า
เอาดีๆนะมาตรงไหนตรงไหน โอ้ นะนะเอาฝั่งไหน ฝั่งนี้เลยนะ พี่ฟู พี่ฟูครับ เรายังไงงั้นตั้งมันก็จะดับเลยนะ พี่ฟู ครับ น้องฟู พี่ฟูครับ กลับแล้วนะบ๊ายบาย
บาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
ใจเย็นนะ
อย่างนี้ใช่ไหมมันต้องอย่างนี้เนาะ
แม่แม่ตรงนี้แหละแต่แค่ตั้งสูงหน่อยแค่นี้ตรงนี้ก็ได้ไกลไปงั้นนะ
บอกดีว่ากดชัตเตอร์แล้ว
โทษนะคะ
ได้ยัง ฝากเลยนะ ขอโทษทีนะครับทุกคน
พี่ฝาก
ไม่แล้ว
ก็คือเห็นกูตอนจูเนียร์ หันหน้ามา มีท่ามีท่า ไม่เอาเอาเลย แม่ต้องเรียก
พี่โฟกพี่โฟก
เฮ้ยเอาจริงไม่ต้องมีผมก็ได้นะตรงนี้ ผมไปก่อนนะครับ
โอ้ยเมื่อย
Okay, this way please. This way please. ผมบอกชอบจริงตา อันนี้กาให้ก่อนเลยเหรอ แต่ไม่รู้ว่า อันนี้เราเรามาละสา ไปดูด้วย
ไม่เอา
ตอนเล่นไม่ไม่เกิดต้องตอนดูแล้วกันนะครับ ตอนดูเองเกิดไปเยอะมาก ถามถามด้วย ต่อให้เรา ดูว่าคาดหวังไหมแฟนๆคาดหวังไหมครับ ในเอ็กเลย ไป ไม่ยังไม่ดูเหมือนกันรอดู สาม
ให้เราไปฝากด้วย อี พี สามพันพรีเมียมเก้าสิบเก้าบาทได้มันอันพันอันพัน สามพัน ไม่มีเพราะว่า เก็บเดือนละสามร้อยดูไม่เลยจริง
สามสี่
ใช่เหรอ
แล้วเขาสี่ชั่วโมงเลย ลงรถมาก็มืดแล้ว ยากลงรถเนี่ยแหละ มีคำถามอีกไหมครับ หลังคาพังไปแล้ว
ทำรถพังแล้วจะไปทำไปทำ
มีแบบถามครับทำไมไม่มี Junior ด้วยเออ อะไรนะ เล่นเดิมอะไรวะ อะไรนะตอนจบเป็นยังไงอะไรนะ
อะไรนะ
เนื้อสิครับ
เฮ้ย ตกลงกี่ปีเป็นหมอแล้วเหรอคะ
เป็นหมอหรือเปล่าครับ เป็นหลายอย่างครับ
ว่าที่เราเปิดเขาหลอกเขา
คำถามที่ดีครับ ถามว่า
ที่บ้านที่บ้าน เดี๋ยวนะคนได้ยินไหมอะถ้าใครอยากไปข้างหน้าอยู่ข้างหน้า เราจะถ่ายรูปได้ไหม ข้างหน้าจะ ขยับไปข้างหน้าน้องเดี๋ยวไปกัน ขยับ ขยับไปทางนู้นนิดนึง ขยับไปทางซ้ายสองก้าวเขาจะได้ได้ยินบ้างอยากถามเลยนะ
น่าสนใจเลยถามเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้แล้วได้แล้ว
เป็นเป็นครั้งแรกที่จะแกล้งเขาเลย
อยากได้มากอ่ะ
ไปแล้วไปจริงนะ โอ้ย โอ้ยเดินเร็วจังเลย
กลับก่อน
เอามือไหนมือไหนมือไหน อะไรนะ
เออเก๋เวอร์ เราขอมินิฮาร์ท
ใกล้ไปโค้ง
แล้วข้างหลัง
พี่โฟ
นี้
พี่โฟ ไอ้ฉันไม่ได้เลยเลย
โอ้โห ถามใกล้ซะด้วย
อาชีพค่ะ อาชีพค่ะ
ได้
จะเปื่อยแล้ว
ไม่ได้พักมาด้วย
ไม่เข้ามาตายแล้ว เราหมุนไปหมุนมาเลยเนี่ย
ทำอะไรทำ
พี่ดูค่ะแม่
จะเรียกว่า
โอ้จูเนียร์
ไปไป
ฝากมือให้กัน เฮ้ยส่งให้กันส่งให้กัน
นี่แล้วไม่เขินอ่ะ
เออ
มันต้องอย่างนี้ ใจสาววายนะ ไหลเลยไหลก็ไปกองเลย
ร้อนมาก ข้างหน้าลงไม่มาเลย
ไม่เห็นอ่ะ แต่เราผู้ชาย เล็กมาก ไม่ได้อ่ะต้องเห็นแค่แบบ
ชื่อเกมสองคนรวมกันน่ะ
เอาแค่เจด
รวมกัน
ชิว
อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ขยับ เราไม่นะขอช่างภาพ
ได้นะคะได้นะคะไม่ติดนะคะเอาเลยค่ะ ใช้สูตรเนี่ยขอแทน
เดี๋ยวซื้อรถไฟฟ้า
ขออนุญาตนิดนึงนะคะรบกวนนั่งลงนี้ เดี๋ยวขอถ่ายน้องลูกกลับบ้านแบบนึงนะคะขอบคุณค่ะ
ขอโทษทีนะคะเดี๋ยวขอไฟลง
ขยับไฟไป
ขอโทษนะ เออ
ตั้งแต่นั้นแล้วแม่เนาะ
สวยนะ
แล้วมันก็อีฉัน
ตรงนี้นะตรงนี้นะแสดงก่อนแสดงก่อน
อ่ะหนึ่งสองคนหนึ่งหนึ่งสอง
โอเคตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะเส้นดำค่ะ
เดี๋ยวไปข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ได้แม่ได้
ยังอ่ะต้น
อย่าลืมอย่าลืม
ใช่ให้ให้ถ่ายกับน้องๆได้ไหมครับ ให้ให้ทุกคนเข้าไปถ่ายกับน้องๆ อ่ะทุกคนทุกคนกลับมาหันมาถ่ายรวมกันหน่อยได้ไหมครับชิดๆไปข้างในเลยค่ะ ชิดๆไปเลยค่ะชิดๆไปเลยค่ะ นั่ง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 ทุกคนนั่ง